วันนี้มี case study
ครับ
นิดหนึ่ง อันนี้ก็เรียบเรียบไม่มีอะไรเท่าไหร่ บอกว่าไหลตาย
ไหลตาย
คือหลับแล้วก็หลับไหล
อ๋อ
ตายไปเฉยๆแล้วก็บอกเอ้คนอีสานจะตายลักษณะนี้กันมากไม่ทราบว่าเกิดจากกรรมอะไร
ครับ อ๋อ
ภาคไหนมันก็เหมือนเหมือนกันนะหลวงพ่อว่า นอนหลับเนี่ย ตอนนี้ท่านรับราชการครู ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นผอ.โรงเรียน
ครับ
โรงเรียนอะไรก็อย่าไปทราบเลยกันละกัน ลูกเต้าก็ทำบุญอะไรให้เยอะแยะ แต่ตัวพ่อเนี่ยสิ ก็ อยากกราบเรียนถาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าสาเหตุที่ตายทำไมถึงตาย ก็หมดอารมณ์หายใจเลย อ๋อ อ่า ก็คือลายมือมันอ่านยาก แบบหลับตายไปเฉยๆทั้งที่ร่างกายยังแข็งแรง
ครับ
ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าจะตายและไม่ได้บอกใครเลย
ครับ
อ่าใครมีร่างกายแข็งแรงก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ
ครับ
นะจ๊ะ นี่ดูยังแข็งแรงกันอยู่นี่นะ อย่าชะล่าใจนี่ อายุเพิ่งจะได้ห้าสิบแปดปีย่างห้าสิบเก้าปีเกิดปีเดียวกับหลวงพ่อซะด้วยดิ ปีเดียวครูไม่ใหญ่ กรรมอันใดถึงได้ทำให้ตาย ในอายุที่ไม่น่าจะถึงคราวตายอืม นี่ก็ถามกันมานะจ๊ะ
ครับ
ก็ เออเดี๋ยวนี้เรื่องปรโลก ดูเหมือนหลายหลายแห่งนะ เขาตื่นตัวกันนะ
ครับ
ออกวิทยุก็มีหนังสือก็มี เห็นว่าทีวีเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้ดูทีวีเลยไม่ทราบ มีคล้ายๆทำนองนี้อะไร
ครับ
เรื่องอะไรใครดูมั่งเนี่ย ไหนใครดูมั่ง หืม
คนส่งกรรม
อันนักปราชญ์ทางพุทธศาสนานะ เออท่านก็ยังโดดลงมาเขียนหนังสือเรื่อง นรกสวรรค์ใน ในคัมภีร์อะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
เอ๊ะดีเหมือนกันนะ
ครับ
พ่อว่าดีนะ
ดีครับ
เราจะได้ไม่ต้องพูดให้นั่นเอารวบรวมกันมาเนี่ย พอเริ่มตื่นตัวกันแล้วเรื่องกฎแห่งกรรมมั่ง เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องสัมปรายภพมั่ง เอ๊ะดีเหมือนกันแฮะ เบาแรงไปเยอะเลยเนี่ย ไม่งั้นครูไม่ใหญ่ก็ต้องมานั่งฝันกันอย่างนี้เนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีอารมณ์เอาภาพมาให้ดู
ครับ
แต่บางคนก็หมดอารมณ์ดูเนอะ หมดอารมณ์ดู เอ๊ะหลวงพ่อก็แปลกใจเหมือนกันนะ ทำไมไม่ดูนะ มันดูยากนะลูกนะยากนะ
ครับ
ไม่เชื่อไปไปลองหาดูก็ดิ มันหาดูยากนะลูกนะ
ครับ
หลวงพ่อว่า ยากนะ ไม่ง่ายเลยไม่เชื่อไปลองดูดิ แต่สมัยหลวงพ่อเรียนก็ไม่มี ใครทำให้ดูนะ เนี่ยก็เลยตามใจพระครูไม่ใหญ่เขาไม่ชอบขัดใจอยู่แล้วเอ้าไม่ดูก็ไม่ดูวันนี้ก็ไม่
ดู ครับ
วันนี้ก็ไม่มีภาพไปดูหรอก
ดู ครับ
ที่จริงเรื่องโลหะกุมพีนี่เรา ได้ยินกันนะ
ครับบ่อย
ถ้าใครเคยอ่านหนังสือหนังหาเนี่ย หรือที่ พระลูกชาย ได้ศึกษาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง โลหะกุมพีเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เราคงนึกภาพไม่ออกเลยถ้าหาก ไม่ไปฝันในฝันแล้วก็ วาดภาพอะไรมาให้ดูเนี่ย นึกยากนะ
ไม่ออกเลยครับ
นึกยาก เรายังไม่รู้เลยว่า หม้อเหล็กเนี่ยมันเขา มีลักษณะอย่างไร
ครับ
จึงทั้งเห็นภาพว่ามันจมลงไปในดิน โผล่แต่หู แล้วเรายังไม่รู้เลยมันมีกี่ขนาด
ครับ
มันมีกี่ขนาดที่เรายังไม่รู้หรอกนะเพราะในนั้นน่ะ ไม่ได้บอกว่ามีกี่ขนาด
ครับ
มีป่ะจ๊ะ มีไหมลูกมีไหม
ไม่มีครับหลวงพ่อครับ
บอกแต่โลหะกุมพีเฉยๆใช่ไหมจ๊ะ
บอกแต่โลหะกุมพีว่า บางขุมนี่ถ้าลงไปก็สามหมื่นปีถึงก้น
เออ
แล้วก็จากก้นขึ้นมาถึงปากอีกสามหมื่นปีอย่างนี้ครับ
จ้ะ ก็พี่บอกสั้นๆอย่างนี้เนี่ยแต่ว่า ขนาด ลงไปสามหมื่นขึ้นมาเนี่ยมันหม้อขนาดไหนเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไม่รู้กันนะ แล้วก็ มันลงไปในลักษณะอย่างไรเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อว่า เราก็ยังไม่รู้นะ แล้วมันยังมีผู้จัดการแต่ละหม้ออีก
อ๋อ
เราก็ไม่รู้อีก
โอ้
เนี่ย เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้กันอีกเยอะเลย
ครับ
แล้วก็ จากหม้อหนึ่งมาลงอีกหม้อหนึ่งหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
เขาทำกันในลักษณะอย่างไรก็ไม่รู้อีก
โอ้ โอ้
เนี่ย แล้วก็ อะไรล่ะ เพราะมันต้องผ่าลงมาเลยเราต้อง อะไรล่ะผ่าด้านข้างให้เห็น ว่าลงมายังไงละ
อ๋อ
สามหมื่นยังไงขึ้นไปยังไงอะไรต่างๆแล้วก็ยังไม่รู้กันนะ
อ๋อ ครับ
ยังไม่รู้
ครับ
แล้วทำไมทำเป็นไม่ดูอย่างนี้หรอ ครูไม่ใหญ่เรางงเลยเนี่ย
ดู ดู
คือ
ครับ
มันอะไรงงอยู่ในระดับงง
ดู
เอ เราจะให้เขามากเกินไปนะ แล้วก็ อะไรล่ะ ในไอโลหะกุมพีเนี่ยมันอยู่ในยมโลก
ครับ
มันยังไม่ได้อยู่ในมหานรกในอะไรเลยแค่โทษละหุโทษอะไรเล็กๆแล้วหม้อ
อ๋อ
ไอ้ขนาดต่างๆมันอยู่ห่างกันยังไงมันอยู่ลักษณะอย่างไรเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้กันหรอกนะ แล้วสัตว์นรกที่อยู่ในหม้อเนี่ยมันตะเกียกตะกายอย่างไร
โอ้
กรรมอะไรจึงไปอยู่ในนั้น
ครับ
เนี่ยและต้องอยู่กันยาวนานกันเท่าไหร่
ครับ
มีบอกหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ ไม่ไม่มีบอกละเอียดหรอกค่ะหลวงพ่อ
ก็นั่นน่ะสิมันไม่ได้บอกรายละเอียด ไม่ได้มีบอกเลยเนี่ย
ครับ
มันหาดูได้ยากนะ คือโลกเดี๋ยวนี้เนี่ยโลก เขาชอบ หวือหวือหวาหวาเบาๆหลวงพ่อสังเกตไปหลายที่แล้วการประชุมสันติภาพกันเนี่ย โอ้โหมาใช้ภาษาสละสลวยกันเลย เรารักเพื่อนมนุษย์ เรารักสันติภาพ โน่นนี่พูดกันเยอะแยะเลยนะ แล้วก็สันติภาพก็ไม่ได้เกิด มีหลายองค์กรเลยจะสร้างสันติภาพอะไรต่างๆแต่ดูเหมือนมันเสร็จแล้วมันก็ไปลบกัน
ครับ
หลวงพ่อว่าเขาสร้างภาพให้ดูเป็นสันติมากกว่า แทนที่จะเป็นสันติภาพต้องเอาภาพขึ้นข้างหน้า ภาพให้ดูเป็นสันติ แล้วเสร็จแล้วพอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อ เห็นการประชุมอย่างนี้ก็เลยบอกผู้ที่จะเข้าไปประชุมบอก เอางี้ประชุมนานาชาตินะ ให้ขึ้นไตเติ้ลก่อนเลยนะ บอกให้ถอดทุกคำที่หลวงพ่อพูดไปนี่นะ การที่เรามาประชุมเนี่ย เราจะมาคุยหรือจะมาลุย ถ้าเราจะมาคุยก็จะได้คุยไปอีกแบบนึง ถ้าจะมาลุยทำงานกันจริงๆก็จะได้คุยไปอีกแบบนึง ผลปรากฏคือหึงเลยแตกเลย โอ้เกิดมาไม่เคยมีใคร คุยอย่างนี้ คือที่จะมาคุยกันเรื่องสันติภาพลอยๆ แล้วไปทำกันเนี่ยนะเราก็มีวิธีคุยให้มันหวานแหววหวือหวา อย่างงั้นอย่างนี้แล้วก็ออกไปกินเลี้ยงแล้วก็ไปเที่ยวกัน แล้วคุยกันใหม่ แต่ถ้าจะลุยก็มันก็เรื่องง่ายๆไม่ยากอะไรหรอก ก็เอาผู้นำมาคุยซะเอาคนไม่มีอำนาจมาคุยมีไปเรื่องอะไร
ครับ
คนที่มี power จริงๆนะมีกี่ร้อยคนคุยกัน แค่ สันติภาพโลกก็เกิด
ครับ
จบ
ครับ
จับเวลาเธอไม่ถึงหนึ่งวินาที
ไม่ถึงครับ
แต่ทำไมมันไม่ง่ายอย่างนี้
ครับ
เพราะมันมีฉากหลังอยู่ ที่สิงอยู่ในใจเนี่ยที่บังคับกันอยู่เนี่ยอันเนี้ยเผลออีกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปลงตรงนั้นอีกแล้ว
ถูกครับ
เนี่ยมันเผลอ มันจะมีฉากหลังบังคับ
ครับ
มนุษย์อยู่ อีตรงนี้แหละเราถึงจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางตรงนู้นมันถึงจะ เรื่องที่ยากๆมันจะได้ง่าย
ครับ
เข้าใจก็หรือเปล่าไม่ทราบคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย
ใจ
เข้าใจ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ว่า เลิกบุหรี่ซะก็แค่อ้าปากก็ล่วงแล้ว
ครับ
แล้วก็เลิกซะ
ครับ
แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น
ครับ
เออแปลกแต่มันไม่ง่ายนะ แล้วก็จบเห็นไหมไม่ถึงหนึ่ง วินาทีแต่มันก็ไม่ง่าย อะไรที่ทำให้ไม่ง่ายนี่แหละ พวกเราทำเรื่องง่ายๆให้มันยาก นี่ เออ การที่ เราความสุขที่แท้จริง คู่ควรกับเราไหม
คู่ครับ คู่ควร
ความเป็นมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยคู่ควรกับเราไหม
คู่ควรครับ
แต่เชื่อไหม ในแง่การปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่ทำหรอก
ครับ
ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การปฏิบัติธรรม
ครับ
การเข้าถึงธรรม แต่พอไปชวนให้นั่งไม่นั่งหรอก
ครับ
ดูเรื่องง่ายๆมันก็ทำให้มันยาก มันยังมีอยู่อย่างนี้
ครับ
เพราะนั้นครูไม่ใหญ่ก็เลยคุยอยู่เรื่อยเปื่อยกันไปอย่างนี้ ไปเรื่อยๆฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
รู้เรื่องครับ
รู้บ้างเนาะอ่ะมาถึง case study อ่ะลืมไปโม้มาก เอาว่าทำไมตาย หมดลม หมดอารมณ์หายใจ เพราะว่าหมดอายุไข
อ๋อ
เห็นไหม หมดบุญ ก็หมดสิทธิ์หายใจ แม้ลม มีเยอะแยะในโลก หายใจฟรีๆเลย หมดสิทธิ์ ตายแล้วไปไหนเอาย่อๆนะ ตายแล้วไปยมโลกนี่เพราะพวกเรารู้จักยมโลกแล้ว
ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
ทำไมไปยมโลกพวกเราก็เข้าใจแล้ว
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าตายไปเฉยๆยังไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลย
ครับ
อยู่เจ้าหน้าที่ก็พาไป พาไปแล้วก็เราก็เริ่มมองภาพออกว่าไปตรงไหนยังไงยังไงจนกระทั่งไปถึงห้องวินิจฉัย
ครับออก ครับ
ก็มีภาพบุญภาพบาปเกิดขึ้น
ครับ
ว่า ภาพบุญ มีมากกว่า
อ๋อ
แต่บุญก็ไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ลูกๆดูแล้วเหมือนบุญมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นครู เป็นวิทยธรรมมั่งเสียสละอุทิศเวลาแก่งานราชการและงานส่วนรวม
ครับ
ตลอดไม่เคยหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ มันขึ้นอยู่ไปคุยอะไรกัน
ครับ
ได้ประโยชน์แค่ไหน
ครับ
อีกเยอะแยะที่เขาว่ามาเนี่ย ขืนอ่านไปเนี่ยเวลาไปฝันแล้วมัน มันจะเพี้ยน
ครับ
เพราะนั้นไปฝันก่อนค่อยมาอ่าน
ครับ
นี่ต้องต้องจำไว้นะถ้าจะฝันเนี่ยต่อไปต้องฝันก่อน
ครับ
ค่อยมาอ่านเรื่อง แค่มีอะไรนิดๆหน่อยๆบรรทัดสองบรรทัดพอ ไม่ต้องไปเยอะแยะอะไรถ้าฝันเป็น ยกเว้นฝันเพี้ยนหนึ่งนั่นเอง
ครับ
ก็ไปเกิดเป็นวิทยาธร
อ๋อ
สายครูเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งขึ้นจะไปใหม่ๆวิมานก็เนี่ยลูกๆคงงงนะลูกที่บ้านของผู้ตายเนี่ย เอ๊ะเห็นพ่อทำงั้นงี้ น่าจะได้เยอะ มันขึ้นอยู่กับ ทำแล้วมีจิต เลื่อมใสหรือมีจิตอะไรอย่างไร และมีอะไรที่ซับซ้อนอยู่มั่งไหมเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย คือดูเนี่ยมันเหมือนกับ เยอะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันน้อย
ครับ
เพราะเราไปเกิดเป็นวิทยาธรวิมานก็ มันกึ่งเงินกึ่งทองนะ มัน ไม่ค่อยสวยสดงดงามเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องเลือกสายการศึกษาจะไปสายวิทย์หรือสายศิลป์
อ๋อ
เราจำกันได้ไหมสายวิทย์สายศิลป์
ครับ
ที่ ฉันจะวิทยาธรอยู่ในความปกครองท่านท้าวทัตตรส
ครับ
สายวิทย์สายศิลป์จำไม่ได้เปล่าเนี่ย
จำได้
ลืมแล้ว
วิทยาธรสายวิทย์ วิทยาธรสายวิทย์ค่ะ
สายวิทย์ สายวิทย์ อยู่ในความปกครองของท้าวทัตตรส
ครับ
มองท่านนะคือปาณาติบาตแต่ชาติในอดีตเห็นไหม ถ้าอายุสั้นแล้วก็ แต่ก็ไปถึงก็ฆ่าคนแค่ฆ่าสัตว์ เป็นชาวบ้านก็ฆ่าวัวฆ่าควายล้มหมูอะไรต่างๆพวกนั้น ฆ่ากุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารมั่ง ทำมาหากินอะไรมั่ง บวกกับกรรมปัจจุบัน แต่กรรมปัจจุบันเอาไว้ ครูไม่ใหญ่ไปคุยกับ ลูกเขาดีกว่า
ครับ
ไม่คุยตรงนี้ เพราะว่ามันไปปิดกันไม่ได้หรอกพอเวลา ไปอยู่ในห้องโรงวินิจฉัย
อ๋อ
ทั้งสองทั้งอะไรเลย สุวรรณเลขาก็สุวรรณเลขา
ครับ
แต่ว่าลูกเราไม่ได้รู้หรอก
อ๋อ
แต่ว่าภาพที่ติดอยู่ในกลางใจเรา
ครับ
ก็ดี แล้วก็ ที่หัวหน้าเขตก็ดีแล้วก็มันไปฉายอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันบดบังกันไม่ได้ แต่บางอย่างไม่ไม่พูดตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปพูดกันตามลำพังเอาเป็นว่า ตอนนี้ ไปอยู่ที่ ชั้นจตุมหาราชิกา อยู่ใน สายวิทยาธร
ครับ
นะจ๊ะอยู่ที่ ตรงนี้เนี่ย เรื่องย่อๆสั้นๆก็คงจะมีเพียงแค่นี้แหละ